สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันเสาร์ที่ สอง สิงหาคม หกแปด นะครับ วันนี้มาติดตามข่าวสารเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย ท่านใดที่เป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ มาติดตามข่าวสารกัน เขาบอกว่ามีการเริ่มจ่ายเงินไปแล้ว เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด สามารถเช็คนะครับสถานะการจ่ายเงินได้ผ่านแอปทางรัฐที่มือถือของเราได้เลยทันทีครับ จากการตรวจสอบก็สามารถตรวจเช็คได้ท่านผู้ชมครับ ก็คือสามารถตรวจเช็คได้ ในส่วนนี้ก็คือ โหลดแอปทางรัฐ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยแอปไทยดีของข้อมูลของท่านนะครับผม ท่านใดที่เป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ แล้วได้รับเงิน ช่วยเหลือชาวไร่อ้อยหรือไม่อย่างไร ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาดูสรุปข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย ฤดูผลิตนะครับ ปี หกเจ็ดทับหกแปด สรุปข่าวก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมกับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือว่าชื่อย่อ สอนครับ ร่วมกับ ดี จี เอ และ ธกส ได้เปิดมาตรการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด คิดอัตราชดเชย หกสิบเก้า บาทต่อตันอ้อยสด หกสิบเก้า บาทต่อตันอ้อยสดครับ โดยงบประมาณรวม ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท มีชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์รับเงินทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบแปด ราย ปริมาณอ้อยคุณภาพ หกสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ล้านตัน รวมวงเงิน สี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะครับ ความคืบหน้ารอบแรกในการจ่ายเงินเริ่มโอนไปแล้วรอบแรก สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด ชาวไร่อ้อยที่มีบัญชีธนาคาร ธกส ถูกต้องและผ่านเงื่อนไขต่างๆแล้วจำนวน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสี่ ราย ได้รับเงินรอบแรกจำนวน สามพันแปดร้อย ล้านบาท คิดเป็นประมาณ หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์ คาดว่าจะทยอยโอนเงินรอบถัดไปในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้าครับชาวไร่อ้อยสามารถดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์และรับเงินผ่านแอปทางรัฐ โดยต้องยืนยันตัวตนใช้บัตรประชาชนแล้วก็สมัครสมาชิกระบบ i-Industry ของกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะครับ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยนะครับ ต้องลงทะเบียนกับ ผู้อา ลงทะเบียนผู้ปลูกอ้อยกับสอน สอง ยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐ หรือที่จุดบริการนะครับ ไปรษณีย์ บิ๊กซี โลตัส เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ สาม เป็นสมาชิกนะครับ ระบบ i-Industry ชื่อผู้ลงทะเบียน ธกส และชื่อผู้ใช้ในระบบต้องตรงกันนะครับ มีบัญชี ธกส ที่ใช้งานได้และไม่ปิดนะครับ ก็คือบัญชี ธกส ที่ยังใช้งานอยู่นะครับ แนวทางการดำเนินการถัดไปก็คือสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินให้เช็คสถานะผ่านแอปทางรัฐ และตรวจสอบว่าเงื่อนไขครบหรือไม่ หรือว่าติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับ หากไม่ได้เงินอาจเกิดจากข้อมูลบัญชีผิดพลาด หรือไม่ผ่านการยืนยันสิทธิ์ ควรติดต่อโรงงานน้ำตาลคู่สัญญาหรือสอนโดยตรงเพื่อตรวจสอบข้อมูลครับ สำหรับ การรับสิทธิ์นะครับ จะสามารถรับสิทธิ์ได้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หกแปด ตามกำหนดการของ ดี จี เอ นะครับ ในส่วนนี้ผลการคาดหวังในระยะยาว มาตรการนี้จะช่วยลดการเผาอ้อยได้ถึง สิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในประวัติศาสตร์ ส่งผลดีต่อสุขภาพประชาชนและภาพลักษณ์อุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลไทย รัฐกำลังผลักดันแนวทางสร้างมูลค่าเพิ่มจากอ้อย เช่น การใช้ใบอ้อยผลิตไฟฟ้าหรือผลิตชีวภาพ เช่น ไบโอพลาสติก และน้ำตาลสีเขียว ส่งเสริมความยั่งยืนของเกษตรกรและก็ระบบเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อย ปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด นี้นะครับผม ใครได้รับเงินหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ที่ในคลิปนะครับ ใต้คลิปได้ คอมเมนต์แชร์ข้อมูลกันได้นะครับผม โอเคครับ เบื้องต้นถ้า การตรวจสอบสถานะการโอนเงินก็เช็คได้ที่แอปทางรัฐ จะมีเมนูการตรวจสอบสำหรับการจ่ายเงิน ช่วยเหลือชาวไร่อ้อยกันอยู่ด้วยนะครับ ถ้าติดปัญหาลองติดต่อธนาคารนะครับ ธกส หรือที่สอนได้นะครับ เพื่อเช็คข้อมูลว่าข้อมูลของท่านมีความผิดพลาดตรงไหนด้วยนะครับ โอเค แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้กันก่อนครับ สำหรับเช้าวันนี้ สอง สิงหาคม หกแปด นะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของการ เข้าพรรษานะครับ ผมก็ อย่าลืมงดเหล้าเข้าพรรษากันด้วย รักษาศีลห้านะครับผมจะได้มีความสุขในปัจจุบัน มีทรัพย์อันเกิดขึ้นแก่เราโดยทางธรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผล นิพพานเลยทีเดียว รักษาศีลห้าคือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามนะครับ ไม่ พูดเท็จนะครับ แล้วก็ไม่ดื่มสุราของมึนเมา จะเป็นประโยชน์กับตัวเราแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับ สวัสดีครับ